หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติหกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชาแปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งทั้งกายและใจ สิบสองใสคิดอะไรให้ส่วนรวม